ครับ เช้านี้วันที่1ใช่ไหมคุณยาย1 ธันวาคม 2559 วันพฤหัสบดีครับ นี่อยู่แถวไทรม้านะครับ
เดินพาไปเที่ยว
เอาสวัสดีคุณป้าทำไรอยู่ฮะ จะเดินไปเที่ยวบ้านแกหน่อย จะไปดูว่าต้ม เดี๋ยว เอาไปดูที่บ้านที่เขาต้มขนุน โอ้มีตรงนี้ซ่อนอยู่อีกหลังนึงอ่ะ มีตรงนี้ซ่อนอยู่อีกหลังนึง
ไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคย
มาอยู่แค่
อันนี้เป็นบ้านเก่าแก่นะครับของคนที่อยู่บริเวณนี้
อากะ
ตรงหมู่บ้าน Perfect
นั่นแน่นี่บ้าน
Masterpiece
อยู่จังหวัดลกลาดไหนอ่ะ
เนี่ยนะ
นานแล้ว
โอ้มีซ่อนอยู่ในนี้แล้วนี่บ้านใครคุณป้า
ไหนบ้านยาคะ
แล้วยาไปไหน
อายาที่เขาเคยส่งนักเรียนตรงนั้น
โอ้อยู่กลางนี่ครับ สองข้างนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับเนี่ย
เนี่ย
นี่ก็หมู่บ้าน
ก็นี่หมู่บ้านนะที่บ้าน
เอาแล้วทำไมตอนนั้นคุณป้าไม่ขายที่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะบอกให้ฟังเอาไว้ที่แรกนะไอคนนี้ของเขามีเขาไม่ขาย มันก็ถึงได้ต้องทำสะพานเพราะเขาทำสะพานมา ทีแรกเนี่ย
นี่ของป้าหมดเหรอแถวเนี้ย
ไม่ใช่เนี่ยบ้านยายพันธุ์เขาเนี่ยเขาก็เป็นสวนนะแถบนี้ก็เป็นสวน
เฮ้ย เนี่ยหมู่บ้านใหญ่เลยเนี่ยฮะเนี่ย
เนี่ยมาดูตรงนี้ที่บ้านใหญ่ไม่เคยเที่ยวไม่เคยมา นี่สามหลัง90 ล้านหลังละ 30 ล้าน
ใช่ ถูกต้อง
ใหญ่เหลือเกินไม่ไหว
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้เท่าไหร่อันนี้20
สามหลัง
กว่าล้าน
30 30
30 30
90 หลังไอ้ 90 ล้านเนี่ย
โอ้โห เนี่ยเดินเข้าเนี่ยอันนี้หลังละ
นี่ไม่รู้นี่ก็ต่อใหม่
นี่เขาทำใหม่
นี่ยาม
นี่ฮะเนี่ยหลังละ3นี่หลังละ
โอ้โห ละ30 ล้าน
30 ล้านครับแต่ดูที่คุณป้าอยู่นะครับ ท่ามกลางหมู่บ้านหลังละ30 ล้าน
แต่ฉันไม่มี30 ล้านเขา ไว้เอาไว้สัก2
มีอยู่มี
ไร่ได้มั้งเขาเอาไว้ ทำอยู่ที่อยู่เพราะลูกอยู่ในนั้น แล้วก็ ลูก2 คนแล้วก็ บ้านเราหลัง อันนี้บ้านยายเราเก่าแม่เราเก่า
นี่บ้านแม่ของแม่ นี่ครับเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ท่ามกลาง
นี่น้องชาย นี่น้องชาย
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยบ้านพวกเนี่ย
ไม่รู้เขาให้เช่าแล้วเขาไปอยู่โน่นแล้วขายไปอยู่โน่น
คุณยายตอนนี้อายุ81ใช่ไหม
82
82ครับก็อยู่มาอยู่ตรงนี้มา82 ปีแล้วเหรอ โอ้โห
นี่ ถึงบ้านฉันละ
อยู่นี้82 ปี
นั่น สีฟ้าน่ะ
แล้วเดินตรงเข้าไปสุดนี้มันไปไหนคุณป้า
ไปหมู่บ้านนู้น นี่ บ้านฉันนั่นนะต้นถนนสมร
ไหนบ้านคุณป้า
นี่สีฟ้าเนี่ย
เนี่ยบ้านคุณป้าไอ้สีเขียวเนี่ยเหรอ
ฮะ
แล้วเดินเข้าไปยังไงอ่ะ
เอ้านี่ไงเรา
นี่ต้นขนุนสัมมะลอนะครับเนี่ยที่ว่ามีแต่เม็ดเนี่ยที่วันนั้นผมทำคลิป
ทีนี้ไม่มีใครอยู่ ของลูกหลาน
คุณป้าได้ไปขายของ
เนี่ยอีนี่
ไหนอ่ะบ้านคุณป้า
ฮะ นี่ยายพา
แล้วนี่บ้านใครอ่ะ
ไหน ลูกสาวลูกชาย
แล้วบ้านพี่นีอ่ะ
ก็อีหลังสีฟ้าไง
อ๋อเขียวๆน่ะเหรอสองชั้นน่ะนะ
ใช่ ใช่ของฉัน
โอ้โหนี่เดินเข้ามาฮะ
มันเนี่ยมาเที่ยวสิ
บ้านที่ถูกซ่อน อยู่ท่ามกลางหลังละ30 ล้าน
เออของฉันไม่ซื้อนี่ลูกสาว
อ๋อแล้วไปไหนผมไม่เคยเห็นเลย
เอ้าคนที่เดินตัวผอมๆเนี่ย
พี่นีเหรอ
นี่ที่ฉันยังเหลือนี่ไง
เนี่ยเหรอ จะขายคุณป้าจะขาย
ไม่ใช่
เนี่ยเหรอสัมมะลอเนี่ยสัมมะลอเนี่ยสัมมะลอเนี่ย
นี่ ก็พามาดู เนี่ยดูโลกมันเป็นเนี่ย
อ๋อเนี่ยขนุนสัมมะลอ
เนี่ยยังไม่แก่ เนี่ยสวนนี่สวนเนี่ย
เนี่ยสวนโอ้โหคุณป้ามีความสุขจะตาย แล้วตอนนั้นเขาไม่ถามซื้อเหรอ
เอ๊ะขายไป2 ไร่ไง
โอ้โห
ที่แบ่งให้ลูกขายไปแล้ว2 ไร่
ตอนนั้นขายไปกี่สิบล้านน่ะ
ตอนนั้นถูกไร่ละ4
4 ล้าน โอ้โห8 ล้าน
8 ล้านก็แบ่งให้ลูกเขาไป4 คนไง
หมดละ
หมดแล้วแล้วเขาก็ให้แต่ตังเรา
เออ
เนี่ย
อ่ะป้าไปเที่ยวบ้านคุณป้าดิ
ไม่มีมะกรูดก็เก็บกินแต่มะ
ครับ
เนี่ยเยอะแยะไปเนี่ยใบมะกรูด
ไปดูดิไปดูบ้านที่เก่าแก่ คุณป้าอยู่ตรงนี้มา82 ปีละเกิดตรงนี้เหรอครับ
ก็เกิดที่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยผล เนี่ยมะม่วงดีๆงั้นเลยเนี่ย
ปลูกมะม่วงที่เอาไปขาย
ไม่ใช่อีนั้นคือลักมานี่มันเพิ่งจะเก็บ
แล้วเมื่อก่อนมันเป็นคลองเหรอตรงเนี้ยคุณป้า
ก็คลองอ่ะ
แล้วมีพายเรือไหมตอนนั้นอ่ะ
มี รถไอเรือ เล็กตวงข้าวก็เข้าไปถึงปลายอ่ะ
นี่แล้วมันนี่มันตรงคลองนี้มันเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาไหมฮะ
ก็โผล่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
เหรอ แล้วอันนี้เขาสร้างกี่ปีแล้วเนี่ยไอเนี่ย
10 กว่าปีแล้วนะ10
ไอเหล็กเนี่ย
กว่าปี นี่ แถบเราอะเราวัดก่อนเนี่ยดูที่ตีนคลองของเราเหลือเยอะใช่ไหม
เออ ใช่
นี่ ทีหลังนี่มันเอาหมดเขตเลยเห็นไหม
ใคร
ก็หลวงก็หมู่บ้าน
หมู่บ้านด้วยหลวงด้วย
เนี่ยของหลวงเขานะ ของหลวงนะคลองเนี่ย
เอออ่ะ เข้าไปดู
มันไปดูเสียเที่ยว
โอ้โหอยู่อย่างมีความสุข
เนี่ยไม่มีใครอยู่
นี่ไม่มีใครอยู่ให้เช่าป่ะ
เขาไม่ใช่ของบ้านนี้เขา
ให้เช่าไหม
สวยนะ
ให้เช่าป่ะเดี๋ยวจะมาเช่าอยู่
เฮ้ย อยากให้เช่า
อันนั้นแหละใคร
นี่
แฟนฉัน
ก็นั่นน่ะแก่เนี่ย
ฮะ
ที่นึ่งขนม
แล้วไหนบ้านเกิดคุณป้าหลังไหนฮะ
ฮะ
บ้านเกิดคุณป้าหลังไหน
นี่
นั่นแฟนคุณป้าเหรอ
นั่นแหละแก่ปีก็แก่ปีแล้วก็แก่งาน นี่
โอ้โหบ้านนี้ถูกซ่อนอยู่ครับ เกิดตรงเนี้ยนะ
เนี่ยดูพี่กิโหน
คุณป้าเกิดตรงเนี้ยนะ
ไม่
คุณป้าเกิดตรงเนี้ยนะ
ฮะ นั่นแหละอยู่เนี่ย
โอ้
เนี่ยที่นั่นเนี่ยเราทำ
แล้วที่ว่าขายไป2 ไร่คือตรงไหนฮะ
เอ้าก็เหนือไปโน่น
อ๋อเหนือไปทางนู้น
เหนือไปทางโน้น2 ไร่
แล้วนี่บ้าน คุณป้าอยู่บ้านกับพี่นีเนี่ยนะ
นั่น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 นู่นลูกชาย
อ่ะลูกชายเหรอ ยืนอยู่นู่นน่ะ
นี่บ้านลูกชาย
อ๋อ
ไม่เท่าหมา
โอ้โหเข้ามากว้างนะเนี่ย แล้วนี่เป็นพันเดียว
ป้า ลูกอีนั่น
คุณลุงสวัสดีครับ
มาเที่ยว
ใครวะ
ใครวะ
แล้วอยู่ทางนี้
อยู่เนี่ย
เขาเคยมาบ้านเยียนดำบ่อยๆ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านลุงดำบ่อยๆฮะ
นี่
อยู่หมู่บ้านเหรอ
ฮะ
อยู่หมู่บ้านเหรอ
อยู่แถวเนี้ย
ไม่ใช่หมู่บ้านนี่หรือบ้านนี้
อยู่บ้านนี้
อ๋อ
ทำไมฮะมันต่างกันยังไงสองหลังนี้
เนี่ยดูม่วงเล็กแค่ม่วงใต้ น่ะข้างหน้า
ฮะ คุณลุงต่างกันยังไงตรงนี้กับตรงนี้ต่างกันยังไงฮะ
ฮะ
ต่างกันยังไงไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย
โอ้ยนี่ดีกว่าอีนู้นโถมต่ำ
ผมต่ำ
เนี่ย
แล้วท่อน้ำเข้า อีที่น้ำมากแล้วมันกำแพงเพิ่งทำยังไม่เสร็จเลย
เหรอโอ้
ก็พายเรือออกนี่ออกไปนู่น
โอ้โห
อีนี่เขาถมสูงเขาถมมานานแล้ว
โอ้ โห
เนี่ย
นี่ส่งไป300,000นะ นี่ครัว
นู่น
นี่ครัวเนี่ยนะ
ครัวนั่นน่ะ
อ๋อที่คุณป้าทำขนมมาตรงเนี้ยนะ
นั่นแหละ
อ๋อทำขนมนี่ทำอะไรอะทำขนมอะไรฮะ
อ่ะก็ที่ผลไม่ส่งขนมมัน
ขนมกล้วยเหรอวันนี้ทำ
น้ำมันไม่เห็น
อ๋อวันนี้ทำมัน
นึกว่าใครนึกว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก
ครัว
โอ
ดูสิ้ครัวเนี่ย
นี่ฮะครัว ทำขนม ถูกซ่อนอยู่ นี่ไม่รู้ของใครนี่เรื่องของลุงดำไม่ใช่
น้องชาย
อะไร
แล้ว น้องชายนี่เขาแบ่งกันหมด
อ๋อ
ที่พ่อฉันมีตั้ง21
สี่
ไร่
โอ้
ลูกเขาห้าคนเขาแบ่งกัน
เนี่ย ลูกห้าแล้วแบ่งกันของ5
ก็
คนเนี่ยเหลือจากกัน
อันดบดองเวียดนามก็ไปนี่ใช่ไหม
นี่ฉันเหลือโน่นไปโน่น2 ไร่ที่ขึ้นบ้านนั่นน่ะที่ขายที่ขึ้นบ้านไปทางโน้นอีก2 ไร่
อ๋อขายไป
ที่ลูกแบ่งลูกชายมั่งลูกสาวมั่งไอ้ที่ไม่ได้มีบ้านอยู่ในนี้
มีมะพร้าวอะไรมะพร้าวจากไหนเนี่ย
มะพ
นี่ซื้อไหม
ร้าว ไม่เสียหรอก
ไม่ซื้อมาจากตลาด
โอ้
จะมาขึ้นมา
เขาขึ้นเองนู่น
เอาขึ้นเองเลยโอ้โห
จ้างเขาขึ้น
ลูกชายขึ้น
โหเก่งอ่ะ
แล้วหน้าเนี่ย
แล้วไม่ เอ๊ะไว้เขาจะไปไหนเขาเนี่ยแต่งตัว
นั่งก่อนสิ เขาจะมานี่บ้านกระดาษบ้านประจำ
อ๋อเขาแต่งตัวแบบนี้เหรอ
ประจำเขามี อ้าว
มันไม่ดีเหรอคุณลุง
ไม่ใช่นึกว่าไปอยู่ เป็นไอ้นี่เขา
ยามไม่ใช่ยาม
เอา เอากาแฟไปกินเลย กาแฟอ่ะ
เอาแควกินเถอะ
กินเป็นเมื่อไหร่ขอโทษ
แควฉันไม่ได้กินแบบนี้
กินยังไงอ่ะ
เป็นซอง
มันแรงไม่ไหว
มันถูกไป
ถูกเหรอ
ไม่ใช่ดิ
แรง
นี่10 บาท
ไม่เคยกิน
ไหนดิโทษดิ
ไปเอาไว้เผื่อให้หลานกินนะ
ไม่เอา แต่คนแก่กินนี่ไม่ได้
เอาให้หลานกิน
ไม่ใช่
กินเถอะเอาไว้กิน
มันแพงเอามานั่น ลดมา กินแล้วก็เก็บเถอะเก็บที่นี่
โอ้โหนี่เข้ามา
ทำไมจะดูจะกินมะม่วงเหรี่อ
น คือสวนจริงๆเลยของ
นั่นเนี่ยสวยจริง
ชาวไทรม้าใช่ไหมเรียก
นั่นน่ะใช่ไหม
ใส่มา ตำบลไทรม้า
ตำบลไทรม้าเนี่ยฮะ
อำเภอเมืองอำเภอเมือง เมืองนนท์
คุณลุงอยู่ตรงนี้มา83 ปีแล้ว
โอ้ ที่ชุดแล้วคนแก่ตาย ฉันก็เป็นคนอายุมากอยู่นี่
นี่ก็83ฉัน
โอ้โห
ปู่ย่าตายาย
82เนี่ย
ที่เก่าแก่ไหนเนี่ยทั้งไหนมาเนี่ย
ฉันสะสมตุ่มใหญ่เนี่ยไปดูถึงบ้านเนี่ย
นี่ ต้นพิกุลยังอยู่นะต้นพิกุลโค่น
โน่นตุ่มใหญ่ฉันเป็นแถวเลยนะ
ต้นพิกุลใหญ่
โอ้โหเอาฟังกันไม่ถูกแล้ว
มันครกโค่นฉันเลยเอาเดียนโถมหมด
คุณลุงนักมวยเก่าป่ะเนี่ย
นะ
นักมวยเก่าไหม นักมวยเก่าป่ะ
ไม่ไป นี่จะดูมวย
ดูมวยอย่าแบบดำนั่นแหละ
โอ้นี่ทำไมมีโอ่งเยอะอ่ะ
เอาคนนู่นน่ะบ้านเนี่ยนะมัน
เอาไปทำอะไรฮะโอ่ง
เรื่อง 20ตอนก่อนนะเอะอะเขามาก็ซื้อเขามาก็ขายมันไปขายที่ไหนไม่ได้มันก็มาโหมะฮะ
เอาเต้ เนี่ย แกโอ้โหฉันให้ฟรีไปเถอะ
ยันเป็นแถวเลยโอ่ง เนาะ
อะไรฮะ
โอ่งนี่ไง
โอ้โหไม่มี
ว่าให้ก็ตั้งแต่ทีแรกเขาไม่มีใครเอาไป
ให้ไอ้พวกทำกำแพงนี่นะเนี่ยทำกำแพงนี่ว่า
ใครอยากเอาก็เอาไปเถอะ
บอกกูมาไปสิว่า
แล้วจอดรถยนต์เข้ามายังไงอ่ะ
ไม่เข้า
โอ้ยตอนนั้นมาคลองมาน้ำนู่นน้ำชัพยามันพ่วงเข้ามา
นี่มีรถจอดข้างนอกลูกชายเขามีรถทั้งนั้น
แล้วไปจอดตรงไหนฮะ
บ้านลูกสาว
อ๋อ
โอ้ยนี่ นู่น
ได้แต่มอเตอร์ไซค์
หมู่บ้านนู้น
มีปิกอัพ
บริเวณนู้น
อ๋อ
มันติดกันแบบนี้แต่ว่าเขามีทางเข้า
อยู่บ้านลูกสาว ลูกชายฉันก็เป็นยามสองคน
แต่ที่ ไอ้ฉันนี่
อืม
นะ
คือว่า
อีกคนอยู่มณีนิน
ไอ้ฉันนี่ทางมันไม่มีใช่ไหม
อีกคนอยู่โน่น
ที่แรกฉันก็
คนเล็กฉันเป็นนักข่าว
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ฐานเศรษฐกิจ
ชื่อครับ
ชื่อฐานเศรษฐกิจ
ไม่ใช่อ่ะชื่ออะไรแกชื่ออะไร
เขาชื่อจิตราพร
นามสกุล
เปรมปริ
ครับ โอ้โหนี่ยังอยู่ฐานเศรษฐกิจไหมลูกคุณป้า
อยู่
แล้ว
แต่เขาทำเท่าพิเศษ อ๋อ
ฉันนี่มันคือว่าฉันก่อนไม่ได้คิดนะ
เขามี